เมื่อกี้ยังเสื้อขาวอยู่เลยเป็นสีฟ้าแล้วเหรอนี่ไงคะสีขาวมาเลยค่ะบ้านเรานะคะ มันเป็นฟ้าเหรอคะ
โอเคตอนนี้นะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ขอเสียงตบมือกรี๊ดกร๊าดให้กับศิลปินไมค์ทองคำด้วยค่ะ เชิญเลยจ้า เชิญเลยศิลปินไมค์ทองคำเชิญได้เลยจ้า
สวัสดีครับ
เชิญได้เลยจ้า นำทีมโดย เต้ยจักรินนะคะ อ่ะปะแป้งพลอยชมพู มานี่ ไปข้างหน้าเลยลูก
วันนี้มีศิลปินมาด้วยนะ
ป๊อปปี้ปัชญารัตน์ น้องเนยจิเลขา พี่เต้ยจักริน น้องนัทนวพัฒน์หรือนัทปริสา น้องบัวทิยา น้องพงษ์จักรพงศ์น้องพันจักรพันธ์
ลูกไรอันเราน่าจะไม่ได้มาตรงนี้นะคะเพราะว่า
น้องก้องก้องสมุทรและน้องวิสุวิทย์ค่ะ
น้องไรอันเราเป็น
โอ้โห
ไอหมดนี่
หล่อสวยไหมจ๊ะ หล่อไหมจ๊ะหล่อไหมจ๊ะ
พี่ยอด
จ๊ะ
เราทดสอบใช่ไหมว่ามันแข็งแรง
โอ้ยแข็งแรงมากพี่วัน
โอเค ทำไมทีมาเริ่มยิ้มอ่ะ
ไรอันไม่น่าจะมา
แข็งแรงมากพี่วันไม่ต้องห่วง
พี่ขึ้นคนเดียวก็รู้สึกสายแล้วนะ
นี่ เราอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดเราทันนะ
ตอนนี้คนที่นั่งหนักเยอะที่สุดน่าจะเป็นพี่พันธ์นะ
ถ้าลูกไรอัน ขับรถก็น่าจะมาทางนี้แหละค่ะ
ใช่อยู่ เพราะรักในเพลงลูกทุ่ง
เมื่อกี้เรายืนอยู่หัวเลยนะเมื่อกี้
ใคร
เนี่ย
เหรอ
โอเค
หรือป่าเขา
แม่ออยบอกว่าอยู่ทางนู้นเหงานะคะมาหาแม่แม่เราดีกว่านะคะ
ถ่ายภาพไลฟ์สดได้เลยนะคะตอนนี้ใครอยากจะถ่ายภาพบันทึกคลิปอะไรได้เลยทุกอย่างนะคะแชร์ต่อกันไปได้เลย
เฮ้ย ถ่ายนะใครถ่ายแล้วส่งให้ผมด้วยนะผมจะลง TikTok นะ
แท็กพี่พันธุ์ด้วยนะจ๊ะแท็กพันธุ์ผู้แตกด้วยนะ
พี่สวัสดี สบายดีนะ
ขณะนี้เราอยู่กันที่
จ้า
Workpoint นะคะ
อะไรนะ TikTok ส่งมานะ
รายการไมค์ทองคำสามวัยครั้งที่ 2คัดเลือก
อะไรนะ ขายอะเขาคือขายอะ
ผู้เข้าประกวดภาคกลางนะคะ
ตู้ขาย
แม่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 
หนูเรามีอะไรสักตัวไหม
ของเรามาให้กำลังใจลูกชาย
1 2 3 4
ขอในสักตัวให้น้องๆทักทายแฟนๆคนละหนึ่งประโยค
ค่ะวันนี้ร้อง หนึ่งเพลงโชว์หนึ่งเพลงนะคะ
พี่พี่
ขอคนละสามคำทักทายบรรดา
พี่
บ้านหนึ่ง
พี่ๆน้องๆคุณพ่อคุณแม่เริ่มค่ะ
มาตรงนี้ดีกว่า
คนแรกเลย
โดนบังตรงนี้ดีกว่าไม่บัง
ใครครับพี่ก็พี่เต้ยก่อนพี่เต้ย
โอ้พัดเย็นด้วย
จ๋า
ส่วน นี่ค่ะหนูอยู่ท้ายดีกว่า
อะไรนะไม่ถาม
ตอนหนูอยู่ท้ายเนี่ยจะเห็นแม่แม่ครบมากกว่านะคะ
น้องเราสวัสดี ผู้ที่มีความฝันทุกท่านนะครับผม
วันนี้ไม่ได้บันทึกคลิป
อ๋อสามคำเหรอไม่บอก
สามคำมาเลย
สามคำ
ให้แม่แม่ดูไลฟ์สดค่ะ
เอาก่อน
น้ำปลาไม่ได้ไลฟ์หรอน้ำปลาไม่ได้ไลฟ์น้ำปลาอยู่นี่ค่ะแบกพวงมาลัยอยู่นี่
กินไม่ทัน
เดี๋ยวน้ำปลาจะไลฟ์ข้างบน
มีไหม
ดี
น้าปานบอกว่าเดี๋ยวน้าปานจะไลฟ์ข้างบนนะคะ น่าจะไลฟ์ได้
ผมว่าคิดไม่ทัน
ให้คนละแบบประโยคก็ได้ มันคิดไม่ทันกันเลย เริ่มต้นจากพี่นัทอีกทีครับทักทายแฟนๆหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ดีใจที่ได้มาพบปะกับทุกท่านนะคะแล้วก็เห็น นางฟ้าทั้งหมดขอบคุณมากแล้วขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะเพราะว่าก็เพลงค่อนใหม่แล้วหลายท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะน้องรักน้องพักนะคะก็ดีใจที่ได้มาพบปะกับทุกท่านแล้วก็เห็นทุกท่านก็เหมือนเห็นตัวเองเหมือนพวกเราก็ผ่านจุดนี้มาก่อนนะคะเคย
แล้วส่ง
ใครจะมารีบมานะคะ
มา ยืนแบบนี้นะคะเคยมาที่นี่หนูเองก็มาออดิชั่นที่นี่เหมือนกันนะคะแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะ
ซื้อ ATK มาด้วยค่ะ ซื้อ ATK มาด้วยค่ะ ตอนนี้การตรวจ ATK ยังไม่เสร็จนะคะ
ที่อยากให้ทุกท่านแบบ โชคดีแล้วก็อยากให้ทำเต็มที่นะคะในทุกๆการร้องเพลงของทุกท่านโชคดีค่ะ
น้องโชว์กี่โมงก็น่าจะเห็นบอกว่าน้องอยู่ถึงประมาณ
ครับผม
11 โมงนะคะ
ที่กล้องจัดให้
ก็อาจจะโชว์ใกล้ๆตอนนั้นแหละค่ะเพราะว่าโชว์แล้วก็กลับเลย
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันเหมือนอับดุลเลยลูกไม่ใช่อับดุลใช่ไหม
ไม่ใช่
โอเค
สบายดีนะครับทุกคน
เขาจะมายืนหาเลยหาแห้วเลยไม่สบายแล้วไปโรงพยาบาล ให้กำลังใจนะให้กำลังใจ
ครับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับทำเต็มที่นะครับให้ดีที่สุดไม่ว่าเป็นไงคือเราไม่ต้องตื่นเต้นครับเพราะว่าผมก็มาหลายซีซั่นเหมือนกัน
สุดยอด KFC น้องไรอันใช่ค่ะ
มาสมัครที่นี่เหมือนกันไม่ตื่นเต้นเลยครับผม
ของเรารสอะไรนะ รสแซ่บด้วย
พี่น้องเอ้ย
โอ้
ครับผม ครับสู้ๆครับผมขอบคุณครับ
ฮะ ขยับเข้าไปได้เราก็กลัวจะขวาง
เดินหน้ามา พี่สายพาน
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็ อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับทำตามความฝันให้ไปถึงฝันให้เต็มที่นะครับก็ไม่ต้องประมาทหรือว่ากลัวนะครับวันนี้ใครมีของเด็ดทีเด็ดอะไรก็งัดออกมาให้หมดได้เลยนะครับแล้วก็ขอให้สู้สุดใจครับสู้ไหมครับ
ได้แล้วกินให้
ผมครับผมให้เป็นดีครับขอบคุณครับ
แม่เห็นบรรยากาศนะคะ นี่
สวัสดีครับผมพงษ์วรพงศ์
ยังตรวจ ATK แล้วก็ยังมากันเรื่อยๆนะ
อยู่ช่อง 3 นะครับก็อยากให้ทุกคน ให้ทำตัวให้คุ้นชินกับพวกเราตรงนี้นะครับเพราะว่าทุกคนจะต้องเข้าห้องไปเจอกับพวกเราไม่ใครก็คนหนึ่งในนี้นะครับในห้องออดิชั่นนะครับผมก็ อยากให้ทุกคนทำมันออกมาให้เต็มที่นะครับไม่ต้องประมาทนะครับเพราะว่าพวกเราก็
เนี่ย
ไม่มีส่วนที่ตัดสินทุกคนนะครับพวกเราแค่มาคัดเลือกเพื่อให้คณะกรรมการเขาได้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็คัดอีกทีหนึ่งนะครับก็ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับสู้ๆนะครับผม
ไรอันส่งกรีดอยู่ตรงนี้นะคะ ทีมปั่น ขอดูด้วยจ้า
ขอบคุณครับ
มาทางด้านนี้บ้างลูกน้อง พี่เต้ย
ครับผม
เต้ยเองก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ คิดว่าวันนี้ทุกคนคงเตรียมตัวมาเต็มที่นะครับแล้วก็
ส่งไหมแก
อย่างที่
เดินผ่านเฉย
หลายๆคนบอกไปจะได้เจอพวกเรานะครับแฟนเพลงนะครับผมในห้องออดิชั่นของทุกท่านด้วยนะครับ
ผ่านเฉย
ก็พยายามอย่าตื่นเต้นเนาะแต่มันก็ห้ามไม่ได้นะครับความตื่นเต้นนะครับทุกคนต้องตื่นเต้นอยู่แล้วแต่ว่าไม่เชื่อว่าความตื่นเต้นมันทำอะไรเราไม่ได้เพราะว่าทุกคนน่าจะซ้อมมาดีแล้วนะครับซ้อมมาดี
ตอนนี้ร้อนแล้วค่ะ เพราะว่าเรายืนอยู่กลางแจ้งแล้วนะคะ
การฝึกซ้อมให้ดีนะครับคือฝึกซ้อมให้เกิน 100% นะครับ
แต่ว่าโชคดี ที่อากาศมันครึ้มๆค่ะ
ถ้าฝึกแค่ 100% มันยังไม่พอเนาะเพราะมันต้องแบกรับความตื่นเต้นนะครับเวลาที่เราเจอ
อากาศครึ้มๆอยู่นะคะ
ศิลปินนั่งอยู่ในห้องนั่งจ้องเราอยู่นะครับตื่นเต้นแน่นอนครับ
ก็ยังมีคนเขว
อยากให้ฝึกกันเยอะๆครับเราเชื่อว่าวันนี้ทุกคนน่าจะทำได้นะครับผมพวกเราทุกคนในห้องออดิชั่นนะครับผมขอให้โชคดีทุกคนครับ
แจ้งอ่ะ ตีเลย เฮ้ยไม่ใช่ใช่เข้ามาจริงๆนะอ๋อไม่ใช่ น้องไรอันยังไม่ถึง
โอเค
ไรอันยังมาไม่ถึงนะคะ
ค่ะ
เราก็
ก็ดีใจนะคะที่ทุกคน
แม่นำนะคะแม่นำกรีดให้ป๊อปปี้ค่ะ
เราไม่รู้หรอกว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จมันจะได้มากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ก็อยากให้รู้ไว้นะคะพวกเราศิลปินจากไมค์ทองคำทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้จริงๆนะคะไม่ต้องกดดันค่ะสบายๆให้สู้ๆสู้กับใจเจ้าของเลยค่ะก็ต้องคิดว่าสู้กับใครเลย
ขวัญใจ แม่อัง
มันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นบ่อยมากมันจะมีเพื่อนเราสักคนน่ะในแถวจะมีคนซ้อมดังกว่าหมู่เลยดังกว่าเพื่อนเลยเหมือน อยากจะให้ทุกคนผ่อนคลายนะคะไม่ต้องไปกดดันไม่ต้องมองคนอื่นเลยค่ะมองแค่ตัวเองสู้กับตัวเองนะคะยังไงเราก็ทำได้แน่นอนค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ได้ละคนละ20
แม่เป็นหน้ามามากนะคะ
อันนี้หนูไม่ได้ระบุนะ RSF นะ
เอา ISF ด้วยนะคะ
มาได้
นี่ เวลาทำอะไรไม่ดีบอกว่ามาจากบ้านอื่นไม่ใช่บ้านอะไรอัน
โต
เอาแล้วมาจริงจริง
ฝันข้าว
มารถใหญ่มากเลย
ไม่อังหรอกคือแม่เขาก็รอเชงเง้อไรอันไงคะ
ถ้าไรอันมา
หกล้อมาแม่อังก็บอกว่าไรอันมา
เดี๋ยวไปแม่
พออย่างซักผ้าไม่เสร็จ
เดี๋ยวไล่กันอยู่กับน้ำตาเลยนะ
ถึงไรอันมา
เนี่ยตรงเนี้ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวเดินไปสองคนนะ
แม่
อยู่ไกล
อังอ่ะอย่าใช้พ่อตายพี่นาซักผ้าเก่งมากเลยรู้ป่ะ
นะ นี่
ซักเสื้อผ้า
ไม่เอาหรอกเขามีเมียได้ตั้ง4 คนเดี๋ยว ไม่ได้ แล้วสวยกว่าฉันอ่ะต้นนี้ไปนู่นป่ะในป่า
ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ
ไม่ให้แม่อ้อยไปซักผ้าตายได้เมียสี่คนใช่ไหม
ที่ความ ใจนะครับก็ ขอให้ทุกคนทำเต็มที่
มีผัว4 คนเหมือนกัน
ที่เรามา
ไม่น้อยหน้ากันนะจ๊ะ
มันจะน้อยหน้ากัน
รอ
ไม่สุดท้ายแล้วไอ้สามคนนั่นนะไปนั่งร้องไห้สองคน
ในบ้านเฮา สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สติ๊กเกอร์ใคร
ครับผมก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับสู้ๆ
ตอนนี้เหลืออยู่ในกระเป๋า
นี่อยู่ที่มือถือ
ค่ะ สั่งเอาไว้ใน
ใครไม่มีสติกเกอร์อดนะ
ร่องอะไรกลับหัวด้วยร่องนม
แม่อังอะมีเปล่าไม่เห็นเลยออกไม่เป็น แม่อัง
กลับหัวด้วยนะคะกลับหัวก็กลับหัวนะคะ ไม่อยากลอกเดี๋ยวมันหาย
โอเค
ไม่กล้องมากล้องมา
เรียบร้อยเนาะ
เขาหันไปทางนู้น
รถสีขาวเดี๋ยว
นี่ก็มองคนลูก
รถสีขาวก็เราก็หาไม่อันค่ะ
อยู่ ลูกซับหน้าได้เลยนะคะ ตอนนี้กล้องเริ่มบันทึกแล้วซีนแรกที่ อยากให้ทุกคนได้
เปล่าหรอกไรอันจอดรถไปแล้วเรียบร้อย
คือซีนโบกไม้โบกมือเฮฮานะคะ พี่เอ็มเก็บไมค์พี่พันได้เลยจ้า เดี๋ยวใครกำกับพี่ทีมป่ะ เอาไมค์ให้ทีมได้เลยทีมอยากได้
หน้าเราก็มันมากหน้าเราก็มันมากเลย
แท็กซี่สีชมพูมารับใคร ไป